วิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมคู่ระหว่างแมนยูพบคริสตัลพาเลซ คืนวันเสาร์ที่ 30 กันยายน 2023 เวลา 3 ทุ่มก็มีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2023-2024 โดยเป็นการพบกันระหว่างทีมปีศาจแดงแมนยูที่จะได้เล่นในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดบ้านของตัวเองต้อนรับการมาเยือนของทีมคริสตัลพาเลซสำหรับการเจอกันครั้งล่าสุดของทั้งสองทีมนั้นก็เพิ่ง ผ่านมาแบบสดๆร้อนๆ โดยที่แมนยูนั้นก็เป็นฝ่ายเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ด้วยสกอร์ขาดลอย 3-0 ในการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวครับ ในส่วนของรายละเอียดความพร้อมของทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไรนั้นก็มาติดตามกันได้เลย ที่รายละเอียดความพร้อมของทีมเจ้าบ้านแมนยูกันก่อนเลย อันดับในตารางคะแนนปัจจุบันพวกเขาก็อยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนน โดยแข่งไปแล้ว 6 นัด เก็บชัยชนะได้ 3 นัด และแพ้ 3 นัดมี 9 คะแนน สำหรับการลงสนาม 5 เกมหลังสุดของพวกเขาจากทุกรายการนั้นก็สามารถเก็บชัยชนะได้ 2 เกมและแพ้ 3 เกม กับการลงสนามในเกมนัดล่าสุดของพวกเขานั้นก็เป็นเกมคาราบาวครับ และเปิดบ้านเอาชนะทีมคริสตัลพาเลซได้ด้วยสกอร์ 3-0 ในส่วนของความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่น สำหรับตัวหลักที่บาดเจ็บนั้นก็มีมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นทอมฮีตัน ไทเลลมาลาเซีย ลุคชอ อารอนวานบิสซากา อามัดดิยาโล ในส่วนของผู้เล่นกำลังหลักที่คาดว่าจะได้ลงสนามในเกมนั้นนี้นั้นก็นำโดยคาเซมิโล เมสันเมาส์ อเลฮานโด กานาโช บรูโน่ แฟร์นันเดส ลาสมุส ฮอยลุน มาคัส แรดฟอร์ด มากันที่ความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนคริสตัลพาเลซกันบ้าง สำหรับอันดับในตารางคะแนนปัจจุบันพวกเขาก็อยู่อันดับที่ 10 ของตารางคะแนน โดยแข่งไปแล้ว 6 เกมเก็บชัยชนะได้ 2 เกม เสมอ 2 เกม และแพ้ 2 เกม 5 เกมหลังสุดของพวกเขาจากการลงสนามทุกรายการนั้นก็สามารถเก็บชัยชนะได้ 2 เกม เสมอ 1 เกม และแพ้ 2 เกม โดยการลงสนามในเกมนัดล่าสุดของพวกเขานั้นก็เป็นเกมคาราบาวครับ โดยที่บุกไปแพ้ให้กับทีมแมนยูมาด้วยสกอร์ 0-3 ในส่วนของความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่น ตัวหลักนั้น มีบาดเจ็บหลายคนเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นดีนแฮนเดอร์สัน เจมส์ ทอมกินส์ มิคาเอล โอลิเซ่ ไยโล ลีเดวัล นาอุลู อาฮามาดา มาเทอุส ฟังซา ออกซงเน่ เอดูอา สำหรับผู้เล่นตัวหลักที่คาดว่าจะได้ลงสนามในเกมนัดนี้นั้นก็นำโดย จอร์แดน อายู เอเบลิเซ่ อาซี่ เจฟฟรีย์ ชลุฟ ชองฟิลิป มาเตตา สำหรับผลการแข่งขันที่คาดว่าจะเกิดขึ้นก็คือ แมนยูเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ด้วยสกอร์ 2-0